สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาสอนลูก tapping นะครับ เป็นหนึ่งใน lesson ในแผ่น DVD จะหยิบยกนำมาสอนคร่าวๆนะครับ ในช่วงแรกของการ tapping เนี่ย เราจะชอบใช้ลักษณะการ tap โดยใช้ pentatonic ในการเล่นนะฮะ ส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนแบบฝึก tapping น้อยมาก เพราะคิดว่า มันเป็นเทคนิคที่เราไม่ค่อยได้ใช้หรืออยากใช้เท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยได้ฝึกนะฮะ แต่พอได้ศึกษามาเรื่อยๆเนี่ยทำให้รู้ว่าเทคนิค tapping เนี่ยมันเป็นกระบวนการคล้ายๆกับเปียโนนั่นก็คือ การแบ่งสลับ การทำงานของสมองซ้ายขวา เพราะว่ามันใช้หน้าที่ของสองมือสลับกันไปมานะครับ แล้วก็มาเจอลูก tapping ตัวนี้เนี่ย ผมก็ทดลองฝึกดูรู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยให้ความสัมพันธ์ของมือเราสูงขึ้น เพราะว่ามันมีการถ่ายเทข้อมูลจากมือซ้ายมายังมือขวานั่นคือการเล่นเป็น sequence นะตำแหน่งสเกลบล็อกที่1นะฮะ ผมจะตัดมาแค่2สายก่อนนะครับคร่าวๆเบื้องต้นให้เราลองฝึกดูสั้นๆก่อนนั่นก็คือสาย6นะครับช่องที่8 10 12 แล้วก็สาย5ช่องที่8 10 12นะครับ ทีนี้การ sequence ก็คือการเรียงลำดับของตัวโน้ตเป็นกรุ๊ปนะฮะ1 2 3 4 2 3 4 5 แล้วก็3 4 5 6นะครับลองดีดดูก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะเอาโน้ตตัวที่3เนี่ยมา tapping นะครับมาเล่นโดยการ tapping โน้ตตัวที่3ของแต่ละสายนะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นี่คือโน้ตตัวที่1กับ2นะครับผมก็ลำดับให้ได้เสียงเหมือนกับ sequence เมื่อกี้นี้นะครับ1 2 3 4 2 3 4 5 3 4 5 6นะครับ ทีนี้ เบื้องต้นถ้าเรายังควบคุมไม่ได้มันจะยากนะครับให้เราวนซ้ำในแต่ละกลุ่มก่อน2 3 4 5 3 4 5 6นะครับ ที่เราก็เล่นรวมกันนะครับ จนเราเล่นได้คล่องแล้วมันจะรู้สึกว่าพอเรากลับไปเล่น tapping แบบปกติมันจะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะเล่นตรงนี้ได้กับทุกๆฟอร์มที่เป็นสเกลนะครับ ผมจะลองเล่นช้าๆลงมาตามสเกลบล็อกนี้ให้ดูก่อนนะครับบล็อกนี้จะประกอบถ้าคนที่ไล่สเกลได้เราจะไม่ยากมากนะครับ ลองดีดแบบ sequence ให้ดูนะครับ นี่เราก็มา tapping ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าลูกนี้เป็นลูกที่ผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่า เอามาแนะนำเฉยๆนะครับขาขึ้นมันจะยากกว่าเพราะว่ามันจะเน้นไปที่การ pull off นะครับ ผมจะแบ่งเป็น2ลักษณะคือตบอย่างเดียว กับ pull off นะครับมันจะทำให้เราได้ฝึกทั้ง hammering แล้วก็วิธีการฝึกแบบ pull off ด้วยนะฮะ เพราะมันมีกระบวนการทำงานที่คนละสายกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราเล่นลักษณะแบบนี้มันเป็นการทำงานบนสายเดียว มันจะง่ายกว่านะครับอันนี้จะมีการทำงานของสองสายต่างกันคือ ประมาณนี้ครับในการเล่นนะครับเราก็สามารถนำมาฝึกสั้นๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆวนบางตำแหน่งของสเกลมันจะยากนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ย มาซ้อนกัน ต้องจัดระเบียบนิ้วดีๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับในการฝึก tapping sequence ตัวนี้อาจจะยากสำหรับเบื้องต้นหน่อยแต่ว่าลองเล่นช้าๆในความเร็วที่เราเล่นได้จริงๆช้าแค่ไหนก็ได้นะครับ ช้ากว่านี้ก็ได้นะครับลองฝึกกันดูนะครับสำหรับ sequence ตัวนี้นะครับแล้วเราจะเห็นว่าพัฒนาการในการเล่น tapping เราเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผมลองฝึกนะครับฝึกให้สนุกครับผมสวัสดีครับ